สังเวจาลันติเจ้ามันดีเสียสาเยมสองฝ่ายแก้มนานเพียบดังผิวคำสองตาดำดีดูปอนแขนสองสวยโอไข่ตีนมือ ละ สายสาสอนเนื้อเกียงอ่อนละเพียวดวนนอนลางคณะดีคอยขานเป็นลูก ท้าวมันทาลาดลาสา นางก็ตาเดินหา สองสู่ ภาภาคเม วายว่าลูกขามนเน ทุกแง่เงื่อนคือน้ำทุกอามหอมไม่ ถูกแหล่งอะไร ละ แห่งหนลอย ทุกแปวไฟ ปากทำเหี่ยวว่าละแก้วแม่นี่ไปตกลงน้ำแม่ก็คอยลงง เยาว่าแก้วบนตาแม่นี่ ละไป ตกลง ตัว แม่ก็คอย ลง ยามคันก็บ่จบสองสายใจจากแห่งลา ข้านายพลนาแพงพ่อตาแก้วมา มา ละโอ้ จอมลอด เพียงว่าเจ้าจ๋าที่มาโม ลานาดเนื้อวันนี้ ละบ่ สงสัย ละพาคุณ ละโอ้ เจ้าฟ้า ละ เมีย กำพานเป็นทุกข์นับสังก่อขยอ อิทิมาทีอันวานางแก้วลานลาสมาธิ เสียงสางอาจนาซอยศาสตร์สามคำสองตาดำดีดูปอนแขนสองสวยโอ้ขาตีนมือ ละใส่สาสวนเนื้อเกียง ละเที่ยวร้อนนวลละลาคณะดีคอยขานคิวกอมลวด ตีนผมขอนางกู มาเป็นปอง แม่นว่านางมาที่บ่เอสยองหรือว่านาง มาที่ บ่เอสยองก็หาของคือสาวหน้าตาเบา สมสั่งงานใจสายละ ขาดดินตาย อันคันว่านางบ่เอสยองก็หาของคือสาวหน้าตาเผาสมสั่งงานใจสายละขาดดินตายก็บ่ลืมลงไงหายคำบองอย่างเก่าคันละ ได้เห็นลู เจ้าก็หากคอย หันใจ ละเสียไม่เมา เมื่อนางกูนี่ไกวแขน ไปเอื้อเครือเอื้อเครือเหมือนดังเนื้อละเหมือนดังนางกูนี่ ละไปเอื้อนเสียงตาไปเบื้องเบื้องตางข้างซ้ายละตาซ้ายมัวเราก็ดังเมื่อนางกูนี่ เสียงตามาเบื้องเบื้องต่างข้างขวาตาซ้ายมัว เราก็ดัง กวางพอเรา ลืมหนีก็พอว่า สาวมา อยากได้ น้องมาเท ละเดี มาเป็นสีหนุ่มน้อย ละ เครียดเครียดคอยมาดานายเมียตุนนางสี่ห้าโมงคนยวนลานยานเป็นลูก ท้าวมันทลาดฟ้า มิงนางเมืองประดับเครื่องเครื่องเอ็นยองเก่าใส่ซองปากแหมดอกไม้แซมเน็มนำเก่าหอมห่วงเฮาเฮาและห่วงบ่นใจ ละเมื่อนางกูนี่ไกวแขนละไปเอื้อเครือเอื้อเครือเหมือนดังเนื้อ สิงหเรา เราเชียงกู อ่อนโน ลา กินนาลากินนาเลเลเลกินนาลอ ลาฟอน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 แล้วอ่อนลือปาน มียอดสากสมภารเป็นเจ้า สร้างฝูงไพห่างหากใจจู ป่านา ป่าเคยหานางก็เลิกอิงคา สุรีไล แขนคือ ละเมียก็ให้สะอึกเมียก็ให้สะอึนอื่นแล้วทอดต้นตาย สร้างโลกหงาย สาเมียงต่อ ต่อหน้าพ่อเจ้าฟ้าพ่อเลี้ยงหลวงอันทะ มหา สัตตุ เมื่อนางบรรพาฤาษีวามาเด กูนี่ละสั่งสิมา ตาย ละ ในกลางดงดอนดานดาวเหตุดังลือ เจ้ามานเทียเจ้าบ่คืนเมื่อตายในเมืองแก้วป่าเสไส ตุตาลานครปวรวเดียลางดานกุมพีนีจางตัดพังสารตั้งเป็นละเชิงลัตกรปวรวรพีจิตเลียนจานลานนาแล้วกูพีนี่จางตีลงคำมาใส่เจ้า สัมปะหกต่างต่างนานา บ่เกี่ยวหู เรียนจานา และมีต้นว่าหูบลานสร้างสีจำมานีมอมาไม้ละเห็นองค์ไต ไตแล้วเต้นละเต้นละเต้นละไตไตแล้วเต้นละเต้นละไตเกี่ยวเครือลาย มังกรลายเลือนลางจังกามภาคและหูบคุณสังลาดหองเหละบินละแอนนกเขียนและยุงใหญ่มีทางหบนกหัดสาดีลิงเนืองกละวีกนกแค่เต่าปีกสีเขียวเขียวกินนาลีกินนาลอนละมังกรกว่าตื่นฟ้อนป่าตื่นบอนแล้วมาชมกันละมีลายเหลือพันแสนภาคแต้มหบนักและนาคีหบหัดที่และสั่งมาสั่งพังนาหมูเสือสิงห์สับโหมเพียงนาที ผู้ ง ละ อ่านมามาอยู่แย้มแย้มแย้มแย้ มบาดว่าชายจุบแก้ม เสีย แย้มแย้ม แย้มแย้มแล้วผัดตา ละเชย ละเชย สีเสมอ มาพลันมา ละ แม่สีบอสอมาใส่เจ้าแม่จอมใจมีดังหูเมฆไหลเดียละดาดเครือวันมากอยู่เนืองนองจนจะน้อมมาใส่เจ้าหอมทั่วเราปาเสใส่ตุลตามนตี มีเสียนไหลเสียงจางเกิดละมีแก่เจ้าจอมละมิงเมียควานเหตุดังเลือเจ้าเมนี ละ มาตายอยู่ในกลางดงดอนป่าไม้ ละป่ากูพีนี่ไว้อยู่ต้นเดียวในไผ่เขียวทำเทือนหาผู้มาเพื่อนพองพองแล้วเพื่อนพ่อสวงกูพีนี่ ละก็จะปองเอาน้อง เขาใส่ ลูก สิ่งใดเดนอจากใด ละ จากสิแม่นคนใดจากสิมา ซอยกู พี่นี่ ละพาไม่เห็นให้เป็นหลวงจากสิแม่นคนใด เดนอ สิมาสู่หัวแม่มาที่กำหา จากสิแม่นคนใด จากสิมา ตักน้ำล้างหน้า เมีย จากสิแมนคนใด ละ จากสิมาตักน้ำล้างหน้า แม่ จอมนางแม่จอมนางกุมเพียนี้ กว้างบ่จากห่างจากกว้างเจ้าไว้เหนือกระดานละแผ่นละดินละดูเป่า กุมเพียนี้กว้างทองเอาหัวเข้าเส้นน้ำตาห่างตีอกตีสวงอยู่ ข้างขาดแล้วดังลือนางแก้วนาดซ้ำมอยมิงมรณาตา สา สาม ละโอ แรงลา